วิจะ5 ทุ่มแล้วพี่ฝ้าย
สองช่อพอ
พี่ฝ้ายสวยว่ะ
แค่นั้นแหละ ชีวิตอะ
จ้าดูเดี๋ยวใส่ชุดก่อนแป๊บเดียวพี่ฝ้ายดูหน้าจอให้หน่อย
ฮะ
ดูหน้าอันนั้นให้หน่อย หนูจะใส่ชุด
โอเค
ทำให้เขาดูสิ
2 อันก็พอ
ทำอีกสิ เดี๋ยวจะ
มันทำอะไรของมันวะเนี่ย ไปต่อไม่เป็นเลย
หมุนไปทาง มาทำให้
ไม่ต้อง
ทำให้
ไม่ต้อง
อยากทำอ่ะ
เขาถนัดอันนี้วะ
แต่เขาทำ กดตังไหนวะ
เขาบอกว่าบันเทิง
กดตังไหนอ่ะอันนี้อันกลางเหรอ
ดีๆนะเว้ย
เออกดอันนี้เหรอกดอันนี้เหรอไม่เอา
อันนี้ <laughs> แค่กดก็ผิดแล้ว
โอ้โหเขาทำเป็นนะเว้ย
โอเค
เนี่ยไม่เห็นดังตีดเลยอะ
เดี๋ยวดิ
อ้าว
เฮ้ยมันต้องดังก่อนค่อยเอาออก
อ้าวเหรอ โถเอ้ยแล้วก็ไม่บอก โอ้โหกว่าจะดัง คุณลูกค้ามาคนเดียวเหรอคะวันนี้
มากับใครก็ช่างเถอะ
ลูกค้ามีแฟนหรือยังคะ
เสียวว่ะ
เจออะไรอ่ะ อ่า
เอ้ยมันต้องเข้าหรือเปล่า
อ้าวแล้วบอกให้กดทางนี้อ่ะ
ไออีฟ
อุ้ย
ใส่ถุงน่องไหมคุณเนต ใส่ถุงน่อง
ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ แต่จะทาขา
อยู่ไหน
อยู่ไหนวะอันนี้เหรอ
อยู่ในนั้น
ทางนี้เหรอ ทางนี้เหรอ
เดี๋ยวไปทาข้างล่าง เออพอแล้วไปเอา เอาปะ
ทุกคนเราต้องลงไลน์ก่อน ปะ
เป็นอะไรไปเลยอ่ะ
เรา <laughs> ทุกคน
เอ้าเขาเป็นผู้หญิงสวยไง
ขอบคุณทุกคนที่ support วันนี้เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่